สวัสดีครับเราอยู่ที่โรงเรียนปทุมรัตน์พิทยาคมนะครับวันนี้ผมจะพามาดูกิจกรรมซึ่งนักเรียนร่วมมือร่วมใจกันนะครับ เข้าร่วมประเมินนะครับโครงการสวนพฤกษศาสตร์ของสมเด็จพระเทพนะครับเชื่อว่าหลายๆคนคงอยากรู้ว่าเป็นยังไงผมจะพามาดูขั้นตอนทุกสิ่งทุกอย่างในการเตรียมตัวความพร้อมในครั้งนี้ครับเดี๋ยวไปดูกันนะ
ไอ้นี่แผ่นสไลด์
นักเรียนก็กำลัง
เขียนสีธรรมดาเอามาติดที่ไหนครับ
ค่ะ ติดที่ต้นสนค่ะ
ต้นสนอย่างเช่น นี่อะไรเนี่ย 011/2 คือ
ต้นสนปฏิทัศน์ต้นที่สองค่ะ
ต้นสนปฏิทัศน์ต้นที่สองต้นที่หนึ่งอยู่นู่น
ค่ะ
ต้นที่สองอยู่นี่
ค่ะ
เรียงไปเรื่อยๆเลยครับ
ค่ะ
แล้วตอกใส่ทุกต้นรอบโรงเรียนเลย
ค่ะ
ทำไปเพื่ออะไรฮะ
ก็คือว่าจะเป็นเกณฑ์จำแนกต้นไม้ ในโรงเรียนนะคะ
เกณฑ์จำแนกต้นไม้ในโรงเรียนทุกต้นต้องมีเหรอฮะ
ค่ะ ค่ะ
เอาต้นเล็กๆเป็นไม่จำเป็นต้องเป็นไม้ยืนต้นใช่ไหมครับดอกไม้ต้นไม้ที่เป็นไม้ล้มลุกอะไรก็ได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ
อ๋อ แล้วเราหน้าที่ต้นสนอย่างเดียวเหรอครับ
ทำทุกต้นค่ะแต่เริ่มที่ต้นสนก่อน
ทำที่ต้นสนมะม่วงก็ต้องมีใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อแล้วเขาใช้เกณฑ์อะไรแบ่งครับ ใช้เกณฑ์อะไรแบ่งพันไม้ไหมหรือว่าเนี่ย001คือต้นสนแล้วรหัสอื่น034คือมะม่วงอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
มีค่ะก็มะม่วงจะเป็น003
มีอีกเหรอ 003แล้วเราเอาอะไรไปเปิดดูเขามีเกณฑ์อะไรให้มาดูไหมครับ
คุณครูจะมีเกณฑ์ให้ค่ะว่าต้นไม้ต้นนี้จะเป็นรหัสนี้
อ๋อมันจะมีรหัสของมันอยู่แล้ว
ค่ะ
คุณครูท่านไหนครับเดี๋ยวคุยไป
คุณครูพิกุลค่ะ
โอเคเดี๋ยวคุยไป
มีแต่เครื่องจักรหาเห็ดที่ไม่ใช้แล้ว
ตามสืบเสาะดูว่ามันเป็นยังไงครับโอเคขอบคุณมากครับที่ไม่ใช้ มีเข็มทิศนะครับอุปกรณ์
ค่ะ
มีเชือกมีรางวัด ระดับเมตรเชือกนะครับเยอะแยะอ๋อ
อุ้ย
อ๋อแสดงว่าชื่อพืชพันธุ์ต่างๆเอามาจากเล่มนี้ใช่ไหมครับพี่
ค่ะ
ที่ผมเห็นไอ้เป็นรหัสอะไร
ค่ะ
อ๋อ
ไม่ไอรหัสนั่นคือโรงเรียนเรา
รหัสเราตั้งเอง
ตั้งเองเรียงเอง
อิงจากเล่มนี้มาเป็นชื่อกับพันธุกรรมมันใช่ไหมครับ
ชื่อมันจะเป็นชื่อวิทยาศาสตร์ชื่อวงชื่อไอเนี่ยมันต้องอิงกับหนังสือเล่มนี้อย่างเช่นชื่อวงชื่อพฤกษศาสตร์เนี่ยมันต้องยึดกับหนังสือเล่มนี้ค่ะ
ครับ อ๋อครับครับพี่สมัยสวัสดีครับ ทำอะไรอยู่ครับพี่
อ๋อถ่ายรูปต้นไม้ครับ
เอาถ่ายไปทำไมพี่
งานสวนพฤกษศาสตร์
สวนพฤกษศาสตร์
ใช่โรงเรียน
ผมถามเด็กเมื่อกี้เด็กเห็นเอาเกณฑ์ไปติดว่า001/2คือต้นสนอะไรอย่างนี้ผมก็อยากดูเกณฑ์
อ๋อ มันจะเป็นรหัสพันไม้รหัสพันไม้
คือเขาตั้งมาให้ใช่ไหมพี่
อ่า เขาตั้งมาให้คือไอตัวเลขตัวนี้จะเป็น รหัสสมาชิกแต่ว่าสามตัวสุดท้ายจะเป็นรหัสพันไม้
รหัสพันไม้ข้างหน้าเป็นรหัส
อ่าใช่
แล้วเรามีเขาส่งมาให้คือมีทั้งหมดเลยหรือว่าเท่าที่เรามี
อันนี้คือเราสำรวจเองสำรวจเองภายในโรงเรียนเรา
อ๋อ
ก็จะมีชื่อวิทยาศาสตร์มีชื่อวงลักษณะวิสัย ที่เราจะเก็บรวบรวมประเมินวันที่16เนี่ย
16เราจะประเมินสวนพฤษศาสตร์
ใช่
แล้วผมเห็นเขาไปติดเนี่ยว่านี่ต้นแรกต้นสองเขาเอาเกณฑ์อะไรเป็นวัดว่าต้นนี้คือต้นที่หนึ่ง
เรากำหนดเองเลย
กำหนดเลย
กำหนดเองเลย อย่างเช่น 001 คือพยอมใช่ไหมถ้าพยอมมีหลายต้นเราก็จะเขียนเป็น
ครับ
001/1 ต้นที่ 1/2คือต้นที่2
อ๋อ แล้วไอ้กรณีวัดพื้นน่ะเขาหาพิกัดกันยังไงพี่
หาพิกัดคือเราจะ ตามพิกัดภูมิศาสตร์ ตาม
ทิศเหนือทิศใต้ตะวันออกตะวันตก
เหนือทิศใต้
แล้วจุดศูนย์มันอยู่ที่ไหนผมอยากจะรู้โรงเรียนเรา
ใช่ จุดอ้างอิง
ครับจุดอ้างอิง
คือแล้วแต่จะกำหนดเราจะแบ่งเป็นบล็อกเป็นบล็อกเป็นโซนครับ
จุดตัดแกน x แกน y
แกน x แกน y คือเราจะเป็นแกนอ้างอิงเพื่อจะให้ เทียบกับต้นไม้ที่เราอยู่ ครับ
อ๋อ
จุดสมมติว่าจุดอ้างอิงตรงนี้ต้นไม้ต้นนี้อยู่พิกัดไหน
ครับ ครับ
ตามบล็อกของเรา
อ๋อโอเคโอเคโอเคแต่ว่าทุกตารางเมตรของโรงเรียนต้องมีพิกัดบอก
อ่า ใช่
แล้วถ้าสมมติว่ากรรมการถามว่าต้นนี้อยู่พิกัดนี้เดินไปดูเจอเลย
เจอเลยครับ
โอเค
แบบนั้นเลยแล้วก็มีรายละเอียด
เดี๋ยวผมไขข้อข้องใจว่าเขาวัดอะไรกันรอบโรงเรียนฮะอาจารย์ครับตอนนี้เห็นเด็กว
โอเคโอเคครับเดี๋ยวผมจะ
อันนี้คือวางพิกัดมุมครับพิกัดมุมเพื่อหาจุดกำเนิดครับ
างพิกัดมุมเพื่อ จุดกำเนิดของ
จุดกำเนิดของแกน x แกน y ครับ
แกน x แกน y ในทางคณิตศาสตร์
ครับในทางคณิตศาสตร์ทางฟิสิกส์ครับ
ฟิสิกส์พวกนี้
เพื่อที่จะวัดมุมจากตรงนี้ไปหาต้นไม้ของเราครับ
พาผมไปดูหน่อยเนี่ยเขาวัดกันอะไร
เชิญครับเชิญเชิญ
ทำไมต้องกากบาทอ่ะเนี่ย
อ๋ออันนี้เป็นการวัดให้ตั้งฉากครับ อันนี้คือเข็มทิศครับ
เข็มทิศ
จะชี้ไปทางทิศเหนือครับ
ทิศเหนือเสมอ
ทิศเหนือเสมอ นี่เราก็ วางให้มัน ตั้งฉากครับ
ครับตั้งฉาก
เราจะได้แกน x แกน y ส่วนนี้คือแกน
ให้มุม 90 องศา
x ครับ
แกน x
เอ้ยอันนี้คือแกน y นี่คือแกน x
x y
x y ครับ
แล้วหันไปทางทิศเหนือเสมอ
แกนนี้จะหันไปทางทิศเหนือเสมอตอนนี้ภูมิศาสตร์ของเราคือฝั่งนู้นคือทิศเหนือเพราะเราวัดจากภูมิศาสตร์
ฝั่งนี้ย้อนกลับมาทาง
ย้อนกลับไปทางนู้นคือทิศเหนือ
หันกลับ ไปทางนู้นคือทิศเหนือ
นี้ ครับผมในกรณีที่
ด้านหลังเราคือ
นี้เราก็ไปดูต้นไม้ที่เราจะวัดนะครับ
ต้นไม้ที่เราจะวัด
ต้นไม้ที่เราจะวัดเราก็ตึงสมมติว่า วัดมาเราวัดแกน x มา
นี่นะครับนักเรียนกำลังรอบโรงเรียนเลยนะครับไม่ใช่แค่นี้
ตอนนี้แกน x มาเอ้ยแกน y เราได้แกน y แล้วเพราะ ว่า
x y
เราเห็นต้นไม้ต้นนู้นครับ
ครับ
เราก็ตั้งฉากในการใช้ กระดาษให้มันเป็นมุมฉาก
ตั้งกระดาษ
แล้วเราก็วัดไปใส่ต้นไม้ที่เราต้องการหานะครับ
วัดไปใส่ต้นไม้ ไปใส่ต้นไม้ที่เราต้องการแล้ว
ใส่ต้นไม้ที่เราต้องการแล้วก็วัดความยาวจาก จุดกำเนิดมาถึงตรงแกน x
จุดกำเนิดมาถึงจนแกน
ในตรงแกน y
y แล้ววัดจากแกน
แล้วก็
y ไปหาต้นไม้
บันทึกอันนี้คือแกน y
ครับ
วัดจากตรงนี้ไปนู่นคือแกน x ครับผม
ไปแกน x
แล้วเราจะได้ลงพิกัดจุด อีกรอบหนึ่งครับ
พิกัด เท่าไหร่ใช้อัตราส่วน
ใช้อัตราส่วน1 ต่อ 100ครับ
1 ต่อ 100แล้วแต่ละต้นไม้เราต้องแยกชนิดแยก
100 เราต้องแยกชนิดครับ
อย่าง057038นี่เป็นรหัสอะไรอาจารย์
เป็นรหัสชื่อต้นไม้ที่เขากำหนดขึ้นมาครับ
เขากำหนดขึ้นมา
ครับ เดี๋ยวเราจะเอามาติด เป็นชื่ออีกครั้งหนึ่งครับ
เป็นชื่ออีกครั้งหนึ่งอ๋อ
แล้วทีนี้พอเราได้พิกัดแล้ว เราจะไปทำเป็น เป็นกราฟ
อย่างเนี้ยต้นเนี้ย เขาเรียกว่าต้น หมาก
ต้นหมาก
ต้นหมากอันนี้034แล้วเนี่ยก็ศูนย์
33
ทำไมไม่ใช้ชื่อ034เหมือนกันเพราะเป็นต้นหมากเหมือนกัน
อ๋อ ในกรณีนี้จะลงพิกัดก่อนครับ
อ๋อ
แล้วเราค่อยมากำหนดมาเอาชื่อมาใส่ทีหลังเพราะว่า
อ๋อพี่กัน
เราต้องลงพิกัดชื่อทุกต้นทุกต้นเลยครับ
อ่าโอเค
แล้วเราก็จะไปทำเป็น แผนภูมิเป็นแผนเป็นภูมิศาสตร์ครับ
แผนภูมิ ของต้นไม้แผนที่ต้นไม้
ของต้นไม้เลยแผนที่ต้นไม้แล้ว มันใช้วิธีการหลายอีกหลายอย่างครับ
อ่า
เดี๋ยวเราได้เห็นภายในอาทิตย์หน้าแน่นอนครับ
อาทิตย์หน้าทำไปเพื่อ
เพื่อประเมิน โรงเรียน สวนพฤกษศาสตร์ครับ
อ๋อสวนพฤกษศาสตร์ของสมเด็จพระเทพ
พฤกษศาสตร์ของครับผม
อ๋อเราเข้าโครงการ
นี่คือ
ภาพค่ะ
นี้สเก็ตภาพอะไรครับ
ใช่ครับ
ภาพต้นไม้ต้นสน
สเก็ตภาพต้นไม้ต้นสนจำเป็นไหมว่าต้องเป็นต้นสนอย่างเดียว
ค่ะ เปล่าค่ะคือหนูศึกษาต้นสนปัจจุบัน
ศึกษาต้นสนแล้วคนอื่นมีศึกษาต้นอื่นไหมครับ
ค่ะ มีค่ะทำเหมือนกันทุกอย่างค่ะ
ทุกอย่าง
หน้าแรกจะเป็นภาพนะคะ
ต้องสเก็ตด้วยเหรอว่ามันเป็นยังไง
ค่ะต้องกำหนดมาตราส่วนด้วยค่ะเพราะว่า
อ๋อวาดรูปต้นสน ชื่อพันไม้สนปฏิพัทธ์อ๋อมีรหัสมีอะไรเหมือนกันเลยใช่ไหมครับ
มีค่ะ
บริเวณที่สำรวจ หน้าสอง
อันนี้ หน้าสองเป็น
บอก การใช้ประโยชน์
ค่ะ
การทำอาหารยารักษาโรค
ข้อมูลพื้นบ้าน
ก่อสร้างอ๋อมีหมดเลยคือประโยชน์ของมันได้อะไรจากต้นสนบ้างใช่ไหมครับเสียอย่างเดียวเขาไม่ได้เขียนร่มเงามาด้วยนะฮะ อ๋อนี่คือ
แล้วก็จะเป็นสำรวจค่ะว่ากิ่งก้านใบทุกอย่างเลยค่ะ
โอ้มีหมดเลยทั้งกิ่งก้านใบรากลำต้นเปลือก
ลำต้นใช่ค่ะใบ
ว่าใช้ทำอะไรได้บ้าง
ดอกว่ามีลักษณะแบบไหนค่ะ
อ๋อ ละเอียดมากเลยคิดว่าโรงเรียนเราจะได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ได้เหรอ เออทัศลานะครับ พินิจงามนะครับ นี่สวนพฤกษศาสตร์เหรอครับขอบคุณมากครับ
อ่ะโอเคขอบคุณมากครับ
ค่ะ
เพราะผม
อันนี้ไม่ใช่
ผู้เห็น
อันนี้
วาดรูป
วงเดือนค่ะ
อ๋อไหนอ่ะ อันไหนครับอันนี้เหรอ
อันนี้ค่ะ
นี่ต้นอะไรครับ
ต้นปงค่ะคุณครู
ต้นอะไรนะ
ต้นปรง
ต้นปง
ปรง
อ๋อ
ปรง
นะครับ
ครูพัฒนา
หลังจากร่างสเก็ตภาพเสร็จต้องมาลงสีให้เขาด้วยเหรอครับ
ค่ะ
ถ้าเรามีแผนนี้เรารู้เลยใช่ไหมว่าต้นที่เราวาดอยู่ที่ไหนพิกัดไหน
ค่ะ
โอ้โห นะครับ แล้วนี่ต้นอะไรครับ
มะม่วงป่าค่ะ
มะม่วงป่าอยู่ตรงไหนครับมะม่วงป่าเนี่ย
อยู่ด้านหลังอาคารหนึ่งค่ะ
หลังอาคารหนึ่งอ๋อ โอเคครับ